สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับช่องชินโจมอเตอร์คอร์ครับ นี่บอเป็นไงครับน้องเล็กครับ จะทำอะไรครับ
ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อท่อน้ำกันนะครับ เพราะว่า วางระบบน้ำหมดน้ำทุกอย่างจะมาจาก คลอง
ลำตะคอง
ลำตะคองครับเป็นคลองชลประทาน
ก็
ตอนนี้วาง
ฟังจากท่อนี้ต่อท่อกี่นิ้วครับ จากคลอง
ท่อ 6 นิ้วครับด้านหน้าเป็นท่อ6 นิ้วตอนนี้ฝังไว้แล้วแหละเดี๋ยวเราจะไปต่อท่อเพื่อให้ มันได้ระยะของมันนะ
แล้วท่อส่วนใต้บ้านนี้เราฝังท่อกี่นิ้วไว้ครับ
ตอนนี้ 8 นิ้วนะ
ใต้บ้านเนี่ย 8 นิ้ว
8 นิ้ว
เดี๋ยวเราจะทำตรงนี้ทำเป็นทางครับ เอาท่อ8 นิ้วไปลงต่อตรงนี้ เสาไฟฟ้าตรงนี้เอาออกนะ
อ๋อไม่มีประโยชน์แล้วใช่ไหม
เสาไฟฟ้าเดี๋ยวดึงออกเสร็จแล้วต่อท่อนี้8 นิ้วนะครับ ทิ้งไว้ลอดใต้บ้านนะ ลอดใต้บ้านเพื่อที่จะให้ปลา เข้า
อ๋อปลาผ่านเข้าออกมาได้
ออกได้ในหากิน วนระหว่างสองบ่อนี้ได้นะ ลอดต้องมุดท่อนะ ปลาต้องมุดท่อต้องเป็นนักมุดต้องเป็นนักมุดท่อด้วยนะ นี่ครับ เดี๋ยวเล็ก น้องเล็กน้องเล็ก น้องเล็กครับถอดเสื้อเลยถอดเสื้อ เพราะว่าเดี๋ยวเปื้อนเสื้อเอา เยี่ยมครับกดให้สวยครับ แถว ฝีมือมากครับ อีทพี่อีทครับ นักขับเบอร์6ของ ท่านนายกเก๋เสียเก๋ครับ สุดยอดครับท่านผู้ชม ฝีมือดีมากครับ ไม่กินข้าวกินปลาเลยครับขับตลอดครับ ทำงานไม่อู้นะครับ สุดยอดครับ เดี๋ยว นี่ครับตอนนี้เดี๋ยวเราเอาดินแดงมาปลูกหน้า เดี๋ยวรถไถมาดันปลูกหน้าเพื่อไม่ให้มันลื่นครับ นี่ครับ ทำเป็นสองระดับหลายระดับนะครับเหมือนเจ้านายบอกว่าปลาเนี่ยชอบลึกชอบตื้น เดี๋ยวเราก็จะเปิด น้ำมาจาก จริงๆแล้วจะกดเข็มแล้วทำเป็นที่เดินกลางสาเลยก็ยังไงอยู่ครับเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่ง โคเบโก้ครับ Super XM SK 200ครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ4 ล้านกว่าๆนะครับ เหมาะสำหรับงานหนัก ถ้าคันเล็กๆก็ตัว140ครับ ตัวกลางครับ จะมีบูมยาวกว่านี้ครับเดี๋ยว เราจะไปชมตรงเล็ก ยกท่อไปเสียบครับ ก็โดย
หัวบาน
พี่ว่าน้องเล็ก น้องเล็กครับ
หัวบานอยู่ฝั่งนี้ไหม
ยังไม่รู้ว่าหัวไปทางไหนแต่ว่า เดี๋ยว น้องเล็กครับ พี่ว่าลงทางนู้นดีกว่าน้องเล็กตรงนี้อาจจะเป็น น้องเล็กครับ อ๋อวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องเล็กลงทางนู้นดีกว่า ลงนี้เลยเหรอ นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพน้องเล็กทำงานน้องเล็กใจเย็นครับมันจะมี หินแดงเจ็บขาน้องเล็กเจ็บขา โยนไปก่อนเลยโยนไปก่อนจะเบรก โยนไปเลย เรียบร้อยครับท่านผู้ชม นะครับโอ้โหพี่แกทำงานแกรู้ใจมากเลยแกต้องไปโกยข้างหน้าให้เลย น้องเล็กระวังน้องเล็ก น้องเล็กอย่าให้เปื้อนกางเกงนะทำงานแค่นี้นะ เนี่ยเราจริงๆจะช่วยน้องเล็กแหละแต่ว่า ไม่มีคนถ่ายให้ครับไม่ได้อู้นะครับ เดี๋ยวเสาไฟฟ้านี้พี่เอสมอเตอร์คอร์สบอกว่าเอาออก ตอนนี้เราตั้งใจจะทำสะพานไป กลางครับ ทำสะพานกึ่งกลางไป สุดยอดครับ โฮมเบโก้ สุดยอดจริง Super XM SK 200หล่อด้วยครับ หล่อแล้วทำงานดีด้วยครับประหยัดน้ำมันครับรุ่นนี้ครับ ตัวเดินนิ่งกิ๊บ นี่ดอกลำดวนของคุณแม่ครับ ทางนี้จะเป็นทางเดินหน้าบ้านข้างบ้านบ้านครับ เป็นรถเดินครับเดี๋ยวเอาดินแดงมาปก น้องเล็กเป็นไงบ้างครับ เอาน้ำล้างหน่อยครับน้องเล็กครับ น้องเล็กระวังหินนะ อันนี้เราขอบันทึกภาพน้องเล็กไว้ครับ จริงๆต้องลงไปช่วยน้องเล็กครับแต่ว่าน้องเล็กบอกไหวครับ เดินมาเบาเดินมาเบา หินเยอะหินเยอะ ต่อท่อไว้เลยครับ จบครับ ให้ปลาว่ายจากบ่อฝั่งนี้ครับบ่อฝั่งนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ่อฝั่งนี้ นี่ครับ นี่ครับน้ำอยู่สูงมาก ตรงนี้ นี่ปากบ่ออยู่นี่ครับน้องจี๊บทำไรปากบ่ออยู่นี่ครับท่านผู้ชม น้องจี๊บดูครับท่านผู้ชม นี่ครับ น้องชินโจ ปากบ่ออยู่นี่เดี๋ยวปล่อยน้ำเราจะไปปล่อยน้ำจาก
เมื่อกี้หนูไปแว้นมา120อ่ะจาก GPS อ่ะ
อันตรายครับชินโจครับ รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิตมาดูดิ
จาก GPS ในโทรศัพท์อ่ะ
จับ GPS ได้เหรอ
ในโทรศัพท์
จับได้เหรอความเร็วจับได้เหรอแมนยู
70 78
โอ้โห78
ไม่ใช่ทางมันไม่มี
ดูพี่จิ๊บช่วยพี่จิ๊บแล้ว
ทางถ้าทางมันยาวนะ
นี่ครับลูกปลาหลายรุ่นนะครับลูก
ศูนย์
รุ่นที่เป็นลูกที่จะไม่โตแล้วท่านผู้ชมเห็นไหม
ศูนย์
แต่ว่ารุ่นแรกเนี่ยอาจจะใหญ่
ศูนย์ อันนี้ทางมันสั้นๆถ้าทางมันยาวเป็นร้อยอ่ะเป็นร้อย
ใค
รถพี่จูน
รถามล่ะ
โอ้ไม่อยากเล่นแล้ว มุกเก่าๆ
แล้วใครขับ
พี่โจ
แมนยูจอดแล้วดิสได้ไหมตอนนี้
ไม่ได้
ยังไม่ได้นะครับต้องฝึก
อ๋อจอดแล้วก็ดิฟ ได้
เลี้ยวกลับได้ยัง ต้องฝึกอะไรเรื่อยๆอย่าประมาทอย่าไปหันกลับตรงที่มีเหล็กมีหิน
ได้กี่ซีซีแล้ว
โอเคไหม โอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ อันนี้ ยาเทียมโอ้ ยัง ฝนตั้งเขาอีกแล้วครับ ขอบคุณนะครับ FC ที่ ติดตามช่องชินโจนี่ครับเรียบร้อย นี่ครับ น้องเล็กครับน้องเล็กเอาค้อนปอนตีไหม เอาตีป่ะอ๋อไม่โคดันดันยัง ให้ไม่โคดันยัง ดันแล้วอ๋อโอเคเยี่ยมมาก มาสุดยอดจริงครับพี่อีท เกิดแล้วครับดอกลำดวนปีครับท่านผู้ชม คุณแม่จิตของผมนี่ อยู่ที่ไหนก็ช่าง อยู่ไหนก็ปลูกดอกลำดวน กลิ่นหอม พี่โต๊ะพี่โต๊ะ ต้มยำปลาช่อนหน่อยต้มยำปลาช่อนหน่อย ต้มยำปลาช่อนหน่อย ต้มยำปลาช่อน ครับผม ครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเราจะปรับให้พีทปรับหน้าดินครับ ส่วนข้างบนนี้เราจะเอาพวก ดินแดงมาใช้ดินแดง มาใช้ เฮ้ย ยอดมากครับ ก็ ค่อยๆทำครับ ที่ว่าทำเนี่ยตอนนี้เป็นเดือนเมษาครับ เดือนเมษาแต่ฝนตกตลอดเลยครับที่นี่ที่อื่นอาจจะตกบ้างไม่ตกบ้างแต่ที่นี่ ตกตลอดน้ำ ท่านผู้ชมดูครับน้ำ เต็มเลยครับ เนี่ยทุ่งนานะครับ น้ำเต็มเลยครับอันนี้บ่อ ข้างๆเป็นทุ่งนา น้ำยังเต็มตลอดเวลาครับ กำลังดี นี่ครับ เยี่ยม สุดยอดครับ กิน ก็เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันก็คง เป็นรูปเป็นร่างครับ ครับ อ๋อจับปลาได้ อ๋อโอเคครับ คงจากบ่อนี้แหละ ไปยู พี่เล็กจับปลาได้พี่เล็กจับปลาได้นู่นไปดูบ่อนู่นพี่เล็กไปอาบน้ำแล้วไม่ยูไปอาบน้ำไหมลูก
ไหน พี่ดูนะเดี๋ยวหนูจะขึ้นบนภูเขาไปดู
จริงป่ะ
จริง
โอ้ขึ้นทำไมเขาห้ามเด็กเสี่ยงภัยเดี๋ยวช่องลุกก็บินอีก
เอาไป
<laughs> เออ <laughs> กว่าจะได้เกือบ200,000บินเฉยเลย
เป็นแบบนี้นะ
เออ สุดยอดครับท่านผู้ชม เราปรับไม่ต้องชิดบ่อนี่มาก เนี่ยรอท่อมาโอ้ช่างเขาเก่งมากครับ เดี๋ยว เอาดินขึ้นตรงนี้ก็จะ เอาเสานี่ออก ถ่ายระดับให้ด้วย สุดยอดครับ บ่อนี้ครับ กำเนิดขึ้นมาได้เพราะพี่อำนาจสว่างศรีครับ น้องนิวน้องนา น้องดิดมาช่วยกัน น้องบีมครับ รวมทั้งสมาชิกหลายท่านครับ มาช่วยกันเสร็จแล้วมันก็เป็นบ่อ ทิ้งรกร้างไว้ ตั้งเกือบ30 ปีครับไม่ได้มาทำ ปล่อยทิ้งไว้ แต่ว่า วันนี้เห็นว่าว่างๆครับมันปลายชีวิตเลยเอามาทำไว้ให้ลูกๆ ของ ตาของน้องชินโจครับ คุณญาติพี่น้องฝ่ายแม่น้องชินโจมากครับ ครับ ว่าไงลูก ว่าไง
พ่อดูตาม
ตาลืมยังไหนดู เฮ้ยลืมตาแล้วนี่เก่งมากครับพ่อมาตั้งแต่ ยังไม่ลืมตาแล้วก็ ลืมตาข้างเดียวตอนนี้ลืมตาสองตาแล้วเก่งมาก โอ้ยังไม่อึ เก่งมากครับ เขาเก่ง
กล้าชู
ดูหอม
กล้า
เปลี่ยนตั้งชื่อเป็นซุก้าครับรักมาก เอามาด้วยครับวันนี้วันที่4วันที่5แล้วอยู่ด้วยกัน แม่มันคาบมาทิ้งไว้ที่บ้านที่ร้านอาหารแล้ว เขาก็เลย เอาไป ช่วยชีวิตไว้ ซื้อนมซื้ออาหารมาป้อนก็โอเคครับผ่านครับเก่งมาก กล้องวงจรปิด5ตัวครับ คนเดินผ่านก็ร้อง ฝนตกแรงบินผ่านก็ร้องครับ ขอบคุณน้องเล็ก ขอบคุณน้องกรุงขอบคุณพี่เอส ขอบคุณช่างต้อมขอบคุณพี่นึก ขอบคุณเสียวิชา ขอบคุณ นายกเก๋ หรือเสียเก๋ของเราครับขอบคุณพี่อีทคนขับ ขอบคุณพี่สมนึก ขอบคุณทุกท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามวันนี้ครับขอบคุณคุณวุฒิครับคุณวุฒิ หรือคุณวิทย์ลุงวิน โคราชครับ เป็นธุระ ทุกอย่างครับตั้งแต่เรื่องไฟ พอเหล่านี้ อาจจะมีขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มี เพื่อนและทีมงานเหล่านี้ครับ ก่อนเราเสาร์อาทิตย์ เราเลยเราอยากไปเที่ยวเราไปเที่ยวที่อื่นครับ นี่เดือนเมษาท่านผู้ชมดูครับปีนี้ความอุดมสมบูรณ์ของ บายพาสโคราชนะเขียวขจีไปหมดครับ ฝั่งนู้นก็เพิ่งเกี่ยวไปครับ นี่ครับ ต้องเขียนไว้เพื่อเป็นไดอารี่หรือเพื่อเป็นประวัติศาสตร์ชีวิตครับ ช่องชินโจช่องเก่านี่มีตั้งแต่ ชินโจข้อเลยครับแต่ว่าบินไปเรียบร้อยครับ YouTube เตือนแล้วว่าปีที่แล้วห้าม เอาเด็กต่ำกว่า12 13ครับมาทำการ หารายได้ครับแต่เราก็ฝ่าฝืนคำสั่งเขา เนื่องจากเขา โดน กรม สิทธิเด็กและเยาวชนที่สหรัฐอเมริกาฟ้อง เขาก็เลยมีกฎห้ามกฎเหล็กห้ามมาห้ามปีเดียวครับปลายปีบินเลยครับ เราไม่เชื่อเขาเองครับ น้องเล็กอาบน้ำยัง วันนี้เดี๋ยวกินต้มยำปลาช่อนตัวใหญ่
ตอนนั้นจะต่อเสร็จไหม
อะไรนะ ต่อให้เสร็จเลยเดี๋ยวรอรถไปพี่ว่าต่อเลยดีกว่า
โอ้มีเม็ดนั้นผมจะไปเพาะ
เห็นแล้วเห็นแล้วไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วแอบไว้ดีๆหน่อย ครับวันนี้ผมลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนครับเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องอาจจะมีทั้งรถบ้างพารามอเตอร์บ้างออฟโรดบ้าง แล้วก็มอเตอร์คอร์สบ้างก็ พระเขาและการใช้ชีวิตของชินโจไปด้วยครับ เป็นไดอารี่ชีวิตครับ ช่องที่บินมาบางส่วนเราเก็บไว้ในข้อมูลครับบางส่วนก็หายไปแต่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะเก็บไว้ในของข้อมูลตลอดครับ ถึงแม้ YouTube จะบินแต่เราก็ยังมีครับ สวัสดีครับ